pj งูเห่า นี่มันของแท้ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้ยน่ากลัวมากเลยมั้ยเนี่ย และงูที่ pj จับมาได้อะคืองูอะไร ไหนดูสิ โอ้โห ว้าวกันเลย
สวัสดีค่ะวันนี้จะมาดูงูกันนะคะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่ Siam Serpentarium นะครับ มาดูงูกันนะครับ ไปพร้อมแล้ว ไปกัน ใส่แมสด้วย
นี่ ห้องนี้นี้เลยเหรอวะ
โอเค ไป ที่เราจะมาเล่นเกม หางูกัน เราจะมาดูซิว่า งูมันหลบอยู่ตรงไหน ไปดูกัน pj กับป๊าป๊าใครจะชนะ
นี่อยู่นี่
ไหนอยู่ไหน
นี่
อันนี้งูอะไร
โอ้
งูป้องทอง
พวกเราที่ชนะ
เออเฮ้ยหนึ่งคะแนน ไปเลย อันนี้งูอะไรนะ งูอะไรนะ เจอไหม เจอไหมเนี่ย นู่น อยู่นู่นป้าเห็นก่อน นี่ข้างหลังนู่น ใช่ งู Western Hognose เผือก ต่อไป อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย
นี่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 
นี่
นี่ที่ก่อน
เออเก่งมาก Madagascar hognose ไปเลย ตัวต่อไปไปดูกัน
นี่
ไหน โอ้โห ไป ต่อไปงูอะไร
โอ้ตัวนี้
งูแมวเซานี่มาดูกันแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้
โอ้โห นี่มันมีพิษนะเนี่ย ห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดเลยน้องๆ ต่อไปงู งูเห่าเผือก โอ้โห โอ้ยจริงๆด้วย โอ้โห มันเป็นสีเผือกเลยอะ ต่อไปงูอะไร งูเห่าทองพ่นพิษ โอ้พี่เจดูตัวนี้ pj ดูตัวนี้เร็ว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 เฮ้ยกำลังเลื้อยเลยกำลังเลื้อยเลย อันนี้คืองูเห่าพ่นพิษสยาม pj ดูแล้ว pj ดูแล้ว pj ดูตัวนี้เร็ว
เจตัวนี้จะออก
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห น่ากลัวมากตัวนี้ โอ้
นู่น
อันนี้คืองูสามเหลี่ยม ต่อไปคือ เอ้ย โอ้โห อันนี้คืองูทับสมิง ไปเร็ว ไปดูกัน อันนี้คืองูอะไรนะ โอ้ยงูจงอางโอ้ย pj ดูตัวมันสิ โอ้ยใหญ่ๆด้วย เนี่ยถ้าเราเจออย่างเงี้ยเราห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดเลยนะเราต้องวิ่งหนีเลยนะลูกไป เฮ้ย อันนี้งูอะไร คาราไบทอน
โอเค
ไหนอยู่ตรงไหน
เอ๊
โอ้มันเป็นงูทะเลทรายนี่เอง ทำไมงูอะไร
นี่ไหนอ่ะ
งูหางกระดิ่งนี่ป๋าเจอแล้วอยู่ข้างบน
ไหนน่ะ
ยังไงอยู่ข้างบนไง
ไหนเห็นเห็น
ไปเร็ว
นี่
ไหน
นู่น
โอ้โห งูหลามบอลนี่ นี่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 อยู่บนโขดหินเลย โอ้ อันนี้งูแซนบัวป๊าป๊าเห็นแล้วว่ามันอยู่ตรงไหน pj เห็นหรือยังติ๊กตอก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 เห็นยังเนาะเห็นหรือยังนะ นี่อยู่ตรงนี้ นี่
อยู่ตรงนี้
<laughs> อ่ามาดูฝั่งนี้สิมาดูงูมิ้วเร็ว มาดูงูมิ้วเร็วเอ๊งูมิ้วมันคืองูนมใช่ไหมนะ
ดูนี่
ใช่เปล่าใช่งูนมเปล่า
ไม่
ไม่ใช่นะ มันสีเหมือนอะไร
สี
สีเหมือนอะไร
สีดำ
สีดำกับสีแดงใช่ไหม
ใช่สีดำสีขาวแล้วแล้วสีแดงด้วย
อ่า สีแดงด้วยโอเคไปเลยต่อ
นี่
โอ้
เขาไม่มีเขา
อันนี้งูอะไรงู Des Desert King โอ้โห
เขาไม่มีชื่อให้
ใช่ไปเลย ต่อไปงูอะไรเอ่ย งูคอนนี่ป๊าป๊าเจอแล้ว โอ้อยู่ข้างในนู้นเลย เห็นเปล่า
นี่
ไม่โอ้โหงูอะไรเอ่ย
นี่ โอ้นี่
งูกินไข่กัน ชื่อแปลกๆ
นี่กูด
โอ้โห Mexican Black King นี่ อุ้ยมันดำมากเลยนะ โอ้จะไปตัวอะไรเอ่ย
ำกูดำ
งูโรซี่บัวโอ้
โอ้นี่งูเหลือง
ไหน ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่งูคอนสไตล์
งูตัวใหญ่ไป
โอ้โห นี่มันอนาคอนด้านี่นะ โอ้โห ใหญ่มากเลยนี่มันกิน pj ได้ทั้งตัวเลยนะเนี่ย ใช่ป่ะอืมเรามาดูฝั่งนี้กันสิ อนาคอนด้าใหญ่มากเลยดูโอ้โห
งูใหญ่อ่ะ ดาคอนด้า
ใช่จริงๆแล้วถิ่นกำเนิดเนี่ยมันอยู่แอฟริกานะเนี่ยใช่ไหมทุ่งหญ้าสวรรค์ฮาน่าถูกป่ะ โอ้โห นี่มันงูเหลือมทองนี่นะ โอ้
นู่นแกเข้าไปอีก
โอ้โห
แอบดูเรื่องนี้อยู่
ใหญ่มาก
นี่อยู่นี่
เออ ไหนอยู่ตรงไหน
เห็นต้นไม้อยู่เนี่ย
เห็นยังเห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้วเนี่ย
โอ้อยู่ใต้ต้นไม้นี่เอง ตาตืดตืดตืดโอ้โหอันนี้เขาเรียกว่า
งูขาวดิ
งูเหลือมขาว ไปเลย ต่อไปตัวอะไร
นี่
งูบัวคอนสติกเตอร์
ไม่ใช่ นี่นี่
หรอ
นี่นี่
โอ้ย
นี่แอบดูนี่อยู่
อันนี้มีพิษไหมตัวนี้มีพิษไหม
ไม่มีอ้วนไม่ถูกตัวเลย
โอ้โหจริงๆด้วย
เป็นแม่กับเพื่อน
เป็นเป็นแม่กับพ่อเหรอ
โอ้โห
โอ้โห อันนี้คืองูอะไรเนี่ย ฮะอันนี้คืองูอะไรเนี่ยเขาเรียกว่างูงวงช้างมันจะชอบอยู่ในน้ำนี่มาดูซิอยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้
เห็นแล้วเนี่ย
นี่ไงมันอยู่ในขอนไม้ pj ยืนเลยยืนกระจกเลย เออติ๊กตอกติ๊กตอกเอ้ย ตกลงไปให้งูกินไปเลยนะเนี่ย
ตัวนี้ชื่องู corn snake ครับ มาจากอเมริกา เคยจับงูมาก่อนไหม อ่าวิธีจับนะครับ เราจะแบบประคองเขาไว้เฉยๆแบบนี้ เราจะไม่บีบเขานะ บีบเขาเขาจะเจ็บ เราก็จะประคองเขาไว้เหมือนกับเราเป็นกิ่งไม้ สมมติว่าเราตัวเราเป็นกิ่งไม้ให้เขาเลื้อย เวลาเขากลัวตกเนี่ยเขาอาจจะเอาเอาหางรับไปนิดนึงแบบนี้ แต่ว่าไม่เจ็บนะแต่มันเขาจะไม่ได้ทำอันตรายเราเขาแค่กลัวตกเฉยๆ นะครับ
โอ้ไหน pj เอาให้ป้าดูหน่อย ห้ามบีบเขานะลูก โอ้ โอ้โห เก่งมากเลยอ่ะ
พอเราถือแบบมั่นคงแล้วเขาไม่กลัวตกเนี่ยเขาก็จะไม่ดิ้นหนีไปไหน
เห็นไหมลูก
สมมติว่าเราเป็นกิ่งไม้
สมมติว่าเราเป็นกิ่งไม้นะ ให้
ลองเอาคล้องคอไหมครับ
รอของคอไหมลูกคอคอได้
เอาไหมโอเคไหม แล้วเราก็ทำเป็นกิ่งไม้ไว้ข้างหนึ่งทำมือไป
ทำเป็นมือกิ่งไม้ไว้
โอเคประคองเขาไว้เฉยๆ
โอ้โหเก่งมาก นี่
พอเขากลัวตกเขาจะขอเกี่ยวไว้หน่อยนึง สมมุติเวลาเราโดนงูรัดใช่ไหมครับ เราจะจับทางหางออกไป แล้วหมุนออกไปเลยง่ายมากเลย แต่ถ้าเราแกะทางหัวก่อนเดี๋ยวหางเขาจะม้วนรัดเข้าไปใหม่
<laughs> เดี๋ยวโอ้โห
เปลี่ยนตัวไหมครับ เปลี่ยนตัวไหม
<laughs> เออไป เก่งมาก โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง pj ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย